มามึงพูดมาไอ้กระจอก
เออเอออัดไปเลยอัดไปเลยอัดไปเลย
ที่กระจอกพระใจโดนพระใจเย็บแบบไปเที่ยวครับแบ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 บก็ตอบพระใจเย็บแบบก็ตอบก็ตอบก็ตอบพระใจเย็บแบบไปเที่ยวเออแล้วก็ตอบพระใจเย็บแบบฟังครับเย็บแบบแบบแบบก็ตอบพระใจีเย็บ
ไปเลยอัดไปเลยอัดไปเลยกูอัดกลับได้ ได้แค่ เด ยว
ไปเที่ยวครับเรื่องเหรียญนะมึงก็ตอบพระใจเย็บแบบก็ตอบก็ตอบพระใจเย็บแบบคนที่ไปเยี่ยมมันนามันโหนกนะคุณตบเสียหมาเยี่ยก็ตอบพระใจเย็บแบบฟังนะครับเย็บแบบแบบแบบก็ตอบพระใจเย็บ
อ่าอ่าอัดต่ออัดต่อ อ่าพูดไปเลยพูดไปเลยจ้าเชิญจ้ะ
เย็บฟังนะครับเย็บแบบตัว
เชิญค่ะ
ตัวตัวตัวตบเย็บไปเที่ยวใช่เรื่อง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 เหรียญมึงก็จะก็ตอบพระครับเย็บแบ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 บก็ตอบพระใจเย็บแบบฟังแบบแบบครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากได้อยากได้ปีบีเหรออยากได้ปีบีเหรอเดี๋ยวกูเปิดให้เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวกูเปิดพีบีให้
ไม่ได้ไม่ได้เย็บแบบ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะพีบี
ก็ตอบพระใจเย็บแบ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 บ ก็ตอบก็ตอบพระเย็บแบบใช่ปะไม่ได้พูดแบบพระใจเย็บแบบแบบก็ตอบพระใจเย็บแบบฟังนะครับเย็บแบบเ
มา พีบีแล้ว นี่เอาไป
ที่นั่งจะพูดไม่แล้วนะก็ตอบพระใจเย็บเป็นที่อะไรกันนะปกนะปกนะข่าวเย็บเป็นที่อะไรปกเด็กเบย์เด็กเบย์ต้องต้องเด็กพระใจเย็บฟังนะครับเย็บแบบแบบเย็บก็ตอบพระใจเย็บฟังนะครับเย็บแบบเด็กก็ตอบแบบแบบก็ตอบพระใจเย็บฟังนะครับเย็บแบบแบบก็ตอบเด็กก็ตอบเด็กก็ตอบเด็กก็ตอบก็ตอบหัวทีมนะก็ตอบพระใจเย็บฟังนะครับเด็กกระโปรงเด็กก็ตอบเด็กก็ตอบพระใจเย็บแบบที่เราพูดก็ตอบพระใจเย็บได้ที่สามไม่สู้นะก็ตอบพระใจเย็บแบบฟังนะครับเย็บแบบพระใจเย็บแบบ
เอาไปเลยอ่าอ่าเดี๋ยวกูเอาพีบีให้นะอยากแรปมาก แรป
ไอ้นี่นะครับไอ้ที่กระจอกนะนี่ครับนะกระจอกไอ้เหี้ยโดนพวกโดนกูดับนะเอออย่าใช้คำว่าพัวเลยไอ้เหี้ยโดนกูด่า นี่นะครับนะ
เยี่ยกระจอกนะครับเอาเสียงคนอื่นมาเปิดฮะแล้วให้กูฟัง
นะไอ้เหี้ยกูสมเพชนะครับนะ โอ้ยเปิดเชียอะไรครับพ่อมึงขุดเหล็กไง พ่อมึงขุดเหล็กเหรอ ไอ้สัตว์พ่อมึงขุดเหล็กเหรอไอ้เหี้ย เหี้ยดับดีน้อง ดับดีน้องพี่ได้ทั้งวันนะน้อง กระจอกนะไอ้ที่นี่ไอ้เหี้ยน้องแล้วเอาคลิปคนอื่นมาเปิดอ่ะไอ้เหี้ย เออขนาดคลิปคนอื่นมาเปิดยังด่าไม่สู้กูนะไอ้เหี้ย